สวัสดี แฟนๆ MaxBat และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเพชร MaxBat นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจใช้สินค้าของ MaxBat นะครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำตัวสินค้านะครับ เป็น ผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผู้ช่วย แบตเตอรี่ ของ MaxBat นะครับ เป็น MaxBooster นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ เริ่มต้นแล้วก็ ทดลอง นะครับสำหรับลูกค้าทุกท่าน ที่ยัง ต้องการที่จะ พิสูจน์หรือว่าทดลองนะครับ ว่าประสิทธิภาพ หรือผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ ขออนุญาตย้อนกลับไปที่ตัว แบตเตอรี่ของ MaxBat นะครับ แบตเตอรี่ของ MaxBat ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวเทคโนโลยี Hybrid Battery นะครับ Hybrid Battery นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีหลักการทำงาน นะครับ 2 ส่วน ทำงานร่วมกันนะครับ ด้านหลังก็คือจะเป็น Super Cap นะครับ ด้านหน้าก็คือ จะเหมือนกับแบตเตอรี่ทั่วไปเหมือนกับแบตเตอรี่ตัวนั้นนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่เคมีตะกั่วกรด ครับ ครับ ในส่วนของ ไฮบริดแบตเตอรี่ MaxBat นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนที่ประกอบร่วมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่เคมีตะกั่วกรดนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มของ ตัว แบตเตอรี่ AGM นะครับ ส่วนตัวนั้น นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบตเตอรี่เคมีตะกั่วกรดเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรานำตัว ผู้ช่วยแบตเตอรี่ มา ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ เราก็จะได้ตัว ไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตัวไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ ข้อแตกต่างของตัว ไฮบริดแบตเตอรี่แตกต่างจากแบตเตอรี่ทั่วไปยังไงนะครับ ครับ ก็แตกต่าง ในส่วนของ ตัว ไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ จะแตกต่างจากแบตเตอรี่ทั่วไปตรงที่ว่า จะตอบสนองอัตราเร่งได้อย่างรวดเร็วกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ แบตเตอรี่ ที่มาเป็นตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ MF นะครับ ก็คือ กึ่ง maintenance นะครับ แบตเตอรี่ประเภทนี้ ในส่วนของ MF แบตเตอรี่ก็จะ เป็นลักษณะ ที่การเติมน้ำกลั่นที่น้อยลงนะครับ อันนั้นก็คือเฉลี่ยแล้วก็อาจจะประมาณขึ้นอยู่กับการใช้งานนะอาจจะประมาณสัก6เดือนเติมครั้งหนึ่งหรือว่า1ปีเติมครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัว ไฮบริดแบตเตอรี่ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือจะทำให้ระบบ ไฟฟ้าเสถียรนะครับ ทั้งแรงดันแล้วก็กระแสนะครับ เพราะว่าตัวคุณสมบัติของตัว Super Cap นะครับ เข้ามาทำงานร่วมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำให้ตัว แบตเตอรี่ในรถ ของคุณลูกค้าเนี่ย มีความเสถียร มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีผลดี กับ ในกรณีที่คุณลูกค้า เล่นเสียงเพลงในรถนะครับ ก็ทำให้ตัว เครื่องเสียงในรถของลูกค้าเนี่ยมีมิติมีพลัง มีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ เพื่อคุณสมบัติของตัว Super Cap นะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้า คุณลูกค้านะครับ นำตัว MaxBooster นะครับ เป็นผู้ช่วยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถของคุณลูกค้านะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ในรถของคุณลูกค้านี้นะครับ ก็จะมีอายุการใช้งาน ที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ ที่ยืนยาวมากขึ้นครับ ถ้าเป็น แบตเตอรี่ที่เติมน้ำกลั่นปกตินะครับ ที่เป็นฝานูนๆขึ้นมานะครับ คุณลูกค้าก็ต้องดูแลแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับคอยดูน้ำกลั่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วพอมาใช้ตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่แบบนี้ครับ ก็จะทำให้อายุ การใช้งานนั้นยืนยาวมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ MF นะครับ MF แบตเตอรี่แบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือต้องดูแล การใช้งานเหมือนเดิมนะครับ อย่างแบตเตอรี่ประเภทนี้ครับ ก็จะมี โดยส่วนใหญ่แล้วก็ช่างเขาก็จะไม่ได้บอกนะครับว่า ให้มีการดูแลน้ำกลั่นอย่างไรนะครับ เพราะว่ามันจะมี ตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ปิดมา เราก็จะไม่เห็นช่องเติมน้ำกลั่นนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือจะเป็นสิ่งที่ ช่าง หรือว่าร้านขายแบตเตอรี่นะเขาไม่ได้บอกนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือต้องดูแลเหมือนกัน แต่ว่าการดูแลรักษานั้นก็คือจะน้อยกว่าเป็นแบบที่เป็น ฝาเติมน้ำกลั่นที่มันนูนขึ้นมานะครับอันนั้นคือเป็นแบตเตอรี่เติมน้ำกลั่นปกติ เริ่มยุคแรกๆนะครับ พอมาเป็นยุคพัฒนานี้ก็คือจะเป็นยุค MF นะครับ ที่เป็นฝา เรียบไปกับตัวบอดี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ของยี่ห้อนั้นติด ทับอยู่นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นช่องเติมน้ำกลั่นนี้นะครับ อันนั้นคือ ย้อนกลับไปที่ตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ เมื่อคุณลูกค้า ได้ นำตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ MaxBooster ของทางบริษัทนี้นะครับ มาติดตั้งใช้งานร่วมกับ แบตเตอรี่ทั่วไปที่ติดตั้งอยู่ในรถคุณลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะคุณลูกค้าก็จะได้ feeling นะครับ ในการขับรถเนี่ย ดีกว่าเดิม เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิมก็คือที่เช่น คุณลูกค้า ก็จะขับรถนะครับ ได้มีความ นิ่มนวลมากขึ้นนะครับ ได้มีความ ลื่นไหลมากขึ้น ได้มีความ smooth แล้วก็นิ่งเรียบมากขึ้นนะครับ ด้วยคุณสมบัติตัว Super Cat นี่เองนะครับ ฉะนั้น บวกกับที่คุณลูกค้านำตัว MaxBooster ตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ ไปติดตั้ง แบตเตอรี่เดิมๆกับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับ จากแบตเตอรี่ธรรมดา ก็จะเป็นตัวไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว แบตเตอรี่สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึง ความแตกต่าง นะครับ กับการ DIY ของคุณลูกค้านะครับ นี่ครับ DIY นำตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่นะครับ ไปติดตั้งใช้งานกับแบตเตอรี่ในรถคุณลูกค้า กับแบตเตอรี่สำเร็จรูปแบบนี้ นะครับ แบตเตอรี่สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ กับแบตเตอรี่ DIY แบบนี้ที่เป็นไฮบริด เหมือนกันนะครับ ข้อแตกต่างกันนะครับ ข้อแตกต่างของ ไฮบริด แบตเตอรี่ตัวนี้กับไฮบริดแบตเตอรี่ตัวนี้ที่มีการอัปเกรดมาแล้วนะครับ ข้อแตกต่าง2ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสำเร็จรูปของ MaxBat นะครับ สิ่งที่เป็นผลพลอยได้ตามมานะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนัก เบากว่านะครับ น้ำหนักรวม ไม่เกิน8กิโลนะครับ กับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของรถอีโคคาร์ไม่เกิน 1,500 cc นะครับ ตัวนี้ประมาณ 35 แอมป์นะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ 11 กิโลนะครับ 11 กิโลกับตัวสำเร็จรูปตัวนี้ 8 กิโลครับ ตัวนี้น้ำหนักมากกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว เรียก โครงสร้างภายในนะครับ ดังนั้น มาพูดถึงข้อแตกต่างในข้อถัดไปนะครับ ข้อแตกต่างในข้อถัดไปถ้า รถคุณลูกค้า มีไฟรั่ว หรือว่าไม่มีไฟรั่ว แต่ว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นคุณลูกค้า ขับรถไปธุระไปเที่ยวนะครับ อาทิเช่นห้างสรรพสินค้า หรือตลาดน้ำต่างๆ ที่ใดก็ได้นะครับ แล้วคุณลูกค้า ลืม เปิดไฟหน้าทิ้งไว้ นะครับ หรือว่า ลืม เปิดไฟในห้องโดยสารทิ้งไว้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ชั่วโมงในการใช้งานจะน้อยกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับคุณลูกค้าจะมีแบตเตอรี่ backup ตัวนี้ครับ จะมีแบตเตอรี่ backup เนี่ย มีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ถ้าเทียบกับตัว แบตเตอรี่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ จะเล็กกว่ากัน เยอะเลยนะครับ ก็เลย ถ้าเป็นตัวนี้ก็เลยจะเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้น้ำหนักมันเบากว่านะครับฉะนั้น พอแบตเตอรี่สำเร็จรูปตัวนี้มันมีขนาด ตัว supply พลังงานที่เล็กกว่า ก็จะทำให้ พลังงานที่ standby ได้น้อยกว่า แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เดิมๆของคุณลูกค้าเนี่ยก็ standby ได้มากกว่า นะถ้าเปรียบเทียบในช่วงของมีการกระแสไฟรั่วเกิดขึ้นหรือว่าคุณลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ย เปิดไฟ ทิ้งไว้นะครับลืมเปิดไฟทิ้งไว้ ก็ตัวนี้ก็จะ ยืนได้นานกว่า มีชั่วโมงการใช้งานได้นานกว่านี่เป็นข้อแตกต่าง ของ ตัวไฮบริดแบตเตอรี่สำเร็จรูปกับแบบ DIY นะครับ แล้วข้อแตกต่าง ถัดมานะครับ ข้อแตกต่างถัดมานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ก็จะ เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ที่มีการ DIY เนี่ยนะครับจะมีการชาร์จไฟกับ จากไดชาร์จเนี่ย ได้เร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่า มีตัวนี้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะ ใช้สตาร์ทหรือขับขี่นะครับ ส่วนตัวนี้ จะชาร์จกลับให้เต็มเนี่ยได้เร็วกว่าเพราะว่า แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับ ตัว supply พลังงานเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่ากับตัวนี้ก็คือมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อแตกต่างนะครับ แต่แล้วก็ข้อแตกต่างถัดไปนะครับในเรื่องของความแข็งแรง พลังงานนะครับในรถยนต์ของท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้จะมีความแข็งแรงมากกว่าเนื่องจากว่า มีตัว backup เนี่ย backup พลังงานเนี่ยที่ใหญ่กว่าถ้าเทียบกับแบตเตอรี่สำเร็จรูปเนี่ยจะมี ความแข็งแรง นะครับ จะมีเพียงแค่นี้เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ตัวพลังงานนะครับ จะเล็กกว่านะครับ และข้อแตกต่าง ถัดมานะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ เป็นสายจอดนะครับ เป็นสายจอดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ <coughs> นักวิจัยนะครับแจ้งว่าสามารถจอดต่อเนื่องได้ประมาณ10 วันโดยไม่มีการสตาร์ทขับขี่นะครับแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เดิมๆของคุณลูกค้านะครับ ก็จะ จอด standby ได้นานเหมือนเดิมตามที่คุณลูกค้า เคยได้จอด มาหรือว่าทดลองมาสำหรับ สายจอดหรือว่า กรณีที่ว่าไม่ได้เป็นสายจอดแต่ว่าเป็นสายปกติ ในกรณีที่ว่า เดินทาง ไปทำงานที่ต่างจังหวัดหลายวันหรือต่างประเทศหลายวันนะครับก็แบตเตอรี่สำเร็จรูปนี้ก็จะ จอด standby ได้น้อยกว่าแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เดิมๆของลูกค้าที่ DIY แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะจอด ได้นานเหมือนเดิมหรืออาจจะจอด ได้นานมากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นข้อแตกต่าง ของตัว แบตเตอรี่ไฮบริด สำเร็จรูปกับแบตเตอรี่ไฮบริด DIY ของท่านผู้ชมนะครับ ครับ แล้วก็ ในส่วนของ รายละเอียดอื่นๆก็อาจจะมีเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถทักมาที่ LINE นะครับ Line @Max ตัวนี้จะ เล็กเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเป็น Line @maxbooster นะครับก็ สามารถทักมาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้เราก็ จำหน่าย นะครับพร้อมจำหน่ายแล้ว 2 รุ่นนะครับ ในอนาคตเราก็จะมีรุ่นเพิ่มเติมอีกนะครับ ในส่วนนั้นก็จะ ใช้เวลา ในการดำเนินการ อีกนานพอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น น้องเล็กสุดที่เป็นรุ่นสำหรับ ท่านผู้ชมที่ว่าต้องการ ทดลอง หรือว่าอยากจะเริ่มต้นใช้งานว่ามันแตกต่างอย่างไรนะครับ จากตัว แบตเตอรี่ที่ไม่ได้ มีตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่ตัว MaxBooster นี้ติดตั้งนะครับ นี้จะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดนะครับ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมต้องการเริ่มต้นใช้งานจริงๆก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 40 ฟารัดนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว เริ่มต้นใช้งานจริงๆเนี่ยสำหรับรถทุกรุ่นได้เลยนะครับ แต่ถ้า ใครต้องการที่จะต้องการ ฟารัดหรือค่า CA มากกว่านี้ หรือว่าต้องการยืดอายุการใช้งานมากกว่านี้ หรือว่าต้องการความแข็งแรง ของแบตเตอรี่ ในเรื่องของการใช้ไฟในรถเยอะๆนะครับ อาจจะมีเช่นทีวีในรถ หรืออื่นๆที่ใช้ไฟในรถเยอะๆนะครับ ก็สามารถเพิ่มรุ่นได้นะครับ อย่างในปัจจุบันตอนนี้ก็คือจะเป็นรุ่นสูงสุดที่ 60 ฟารัดนะครับ แล้วในอนาคตเราก็จะเพิ่มเป็น 80 ฟารัด 100 ฟารัด แล้วก็ 120 ฟารัดนะครับ ท่านผู้ชมก็ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับที่ @sign นะครับทักมาที่ Line @MaxBooster นะครับ ในส่วนของปีนี้ครับ ปี 2514 นะครับ ปี 2514 ตัวผมเองก็ได้มีความตื่นเต้น นะครับ ตื่นเต้นแล้วก็มี เขาเรียกเป็นไฮไลท์นิดนึงสำหรับตัวผมนะครับ ที่ได้ มี การติดตั้ง แบตเตอรี่ไฮบริด สำเร็จรูปของ MaxBat นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Eco 1 ฝาสีแดงนะครับ Eco 1 ฝาสีแดงเนี่ย ที่ผมไปติดตั้งที่ว่ามีความตื่นเต้น อยู่นิดหน่อย แล้วก็เป็นไฮไลท์อยู่นิดหน่อยก็คือนะครับ ตัวนี้ ผมได้ไปติดตั้งกับรถ ขับเคลื่อน ไฟฟ้า 100% หรือรถไฟฟ้า 100% หรือรถ EV นั่นเองนะครับ ครับ ตามนี้เลยครับ ก็คือ ผมได้ไปติดตั้งแบตเตอรี่ Eco 1 ฝาสีแดงนี้กับรถรุ่น นะครับยี่ห้อนะครับเป็น MG ZS EV นะครับ ปรากฏว่า ผลตอบรับได้เป็นอย่างดีนะครับ ทาง ลูกค้านะครับ เจ้าของรถให้ข้อมูลมาว่า สามารถ ตอบสนอง อัตราเร่งได้เป็นอย่างดี ครับ สิ่งที่ทางลูกค้าเจ้าของรถได้แชร์มาก็คือท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า เขาแชร์มาว่า พอได้ติดตั้งแบตเตอรี่ไฮบริดสำเร็จรูปของทาง MaxBat แล้ว สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ ท่านผู้ชมทางเจ้าของรถแจ้งว่า ในกรณี kick down เนี่ย นะครับ จะให้ผลลัพธ์ตอบสนองได้รวดเร็วกว่า แบตเตอรี่ ทั่วไป นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น แบตเตอรี่ ทั่วไปนะครับ นี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบ MF ทั่วไป หรือว่าเป็นแบตเตอรี่แบบ เติมน้ำกรดนะครับ แต่รู้สึกแบตเตอรี่ ถ้าจำไม่ผิดพลาดก็คือ ที่แบตเตอรี่ในรถของคุณลูกค้าที่เสื่อมสภาพ แล้วก็ สนใจเทคโนโลยีใหม่นะครับของ MaxBat ตัว Hybrid Battery เนี่ย ก็แบตเตอรี่เดิมของลูกค้าก็คือจะเป็น แบตเตอรี่แห้งนะครับ เป็นแบตเตอรี่จากโรงงานของ MG เลยที่ติดตั้งใช้งานมา พอ หมดอายุส่วนสภาพแล้วลูกค้าก็สนใจเทคโนโลยีตัวใหม่ของทาง MaxBat ก็จะเป็น Hybrid Battery นะครับ ดังนั้น ท่านผู้ชมก็ สามารถเลือกได้ความต้องการนะครับ ข้อแตกต่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ แตกต่างระหว่างตัว แบตเตอรี่ไฮบริด MaxBat กับ ตัว ไฮบริดแบตเตอรี่ไฮบริด DIY นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็จะมี ความสวยงาม อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรมาต่อพ่วง กับตัวเขานะครับ แต่เป็นตัวนี้ก็คือบางท่านอาจจะมองว่า นะครับ มัน ไม่สวยงามเนื่องจากว่ามีตัวอะไรเนี่ย มาเกาะพ่วง นะครับ มาแปะติดอยู่นะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับ ในการพิจารณานะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านผู้ชม มีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ที่ Line @maxbooster นะครับ อย่าง แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่เอามาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ เสื่อมสภาพแล้วนะครับ โวลต์มันก็เลยตกไปเหลือที่3โวลต์กว่านะครับเป็นแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพแล้ว นะครับ พอดีทางเราไม่มีแบตเตอรี่ที่ตัวเป็นตัวปกตินะครับนอกจากเป็นตัวแบตเตอรี่สำเร็จรูป ตัว ที่พร้อมส่งให้ลูกค้านี้ก็สามารถมาต่อกับตัวนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้า ทุกท่านนะครับ หรือท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย ที่ใช้ แบตเตอรี่ Max แบตสำเร็จรูป นะครับแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ตัวผู้ช่วยแบตเตอรี่ของ MaxBooster แล้วนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ จะใช้ก็ได้ครับแล้วแต่คนลูกค้าต้องการแต่ว่า ไม่จำเป็นแล้วแต่ถ้าเกิด คุณลูกค้าคิดว่าจำเป็นหรือมีความต้องการเนี้ยสามารถ ทักมา ที่ Line @MaxBat ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ ในเรื่องของ ที่คุณลูกค้าต้องการที่เช่น ต้องการที่จะ ใช้ตัวผู้ช่วย MaxBooster เนี่ยไปต่อร่วมกับ ตัว Hybrid Battery สำเร็จรูป ของ MaxBat นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างกันนะครับ ครับ ในส่วนของ สินค้า ที่เป็นสินค้าใหม่นะครับ ยังไม่รวมสินค้า เก่านะครับ ยังไม่รวมสินค้าเก่าเนี่ย ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในเรื่องของการ พัฒนา เล็กๆน้อยๆนะครับ ในเรื่องของสินค้าใหม่ของทางบริษัทนะครับ ก็จะมีการ เปลี่ยนโลโก้ นะครับ แล้วก็ตัว ชื่อ ของโลโก้ของบริษัทเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่ นะครับ ทางบริษัทได้มีการเปลี่ยนโลโก้แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ให้ เขาเรียกให้มีความหมาย มากขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้น นะครับถือว่ามีการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็เฉพาะสินค้า นะครับเฉพาะสินค้าใหม่นะครับก็จะมี โลโก้แล้วก็มีชื่อใหม่ กำกับอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชม มองเห็นหรือเปล่า ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็น โลโก้ใหม่ แล้วก็เป็นชื่อใหม่ นะครับเป็นที่เป็นสินค้าของ MaxBat นะครับ ถ้าเป็นสินค้าตัวเก่าเนี่ย ก็จะต้องเป็นมีการ ระบายสต็อก ของเก่าออกให้หมดก่อนนะครับแล้วสินค้าตัวใหม่ ในอนาคตก็ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ ก็ ผมไม่อยากให้มัน ยาวไปนะครับ ขออนุญาต จบ ในการนำเสนอสินค้าเพียงเท่านี้ ก่อนนะครับ ในส่วนของ คลิปวิดีโอ การติดตั้งนะครับ ก็จะมี ถัดไปหลังจากนี้นะครับ การติดตั้งก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ก็ผมก็จะทำ คลิปการติดตั้งให้ท่านผู้ชมและคุณลูกค้าทุกท่าน ได้เข้าใจมากขึ้นมากกว่า เขาเรียกตัวอักษรตัว ข้อความที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมและคุณลูกค้าทุกท่าน ขอขอบคุณท่านผู้ชมและแฟนๆ MaxBat ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับ คลิปวิดีโอนี้ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ